เจ้าดีครับพี่น้อง ป้อ เนี่ย เฮามน ชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ วันนี้มนจะมาไอ้นี่นะครับ จะมาพากินผลไม้ป่านะครับเนาะ ดูดิ เอามาล้างก่อนนะครับ เนี่ย ผลไม้ป่า เฮ้ย ลื่นมาปอกดูดิ ปอกแล้วก็มันก็พริกเกลือไง ให้ว่าปางแกะพริกเกลือเลย
ไปเล่นปอกมา
มาอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน เราอยู่ตรงไหนล่ะ เนี่ยครับ คือเป็นหมากขี้หนูนะครับ มันหล่นลงตามกลางทางนี่เต็มไปหมดเลยครับ
ไอ้กวางไม่ต้องเอ็นนะ
เดี๋ยวนะ เจ้าได้กินข้าวได้กินแล้ว เราคงย้ำโทรศัพท์
เอ้ย หัวกะ
ไอ้กวางหยิบเนี่ยขึ้นมาหน่อย กำเอากินหนึ่งก็ได้ เม็ดหมาเนี่ย
เนี่ยครับ คือกินได้เลยครับ เป็นผลไม้เปรี้ยวหวานฝาดนิดๆ นะครับ
นั่นแหละผัดกับ
นี่เลย
เนี่ย เกลือ หยิบเกลือไอ้ปัง มาโชว์ใกล้ๆ ดิ มาโชว์จำๆ ใกล้ๆ เออ นั่นแหละ นี่คือผลไม้ป่านะครับ อร่อยกว่าอะไรนะ ลูกอันที่เขาขายตามโรงงานอ่ะ อันอะไรที่มันฝาดๆ อ่ะ เขาเรียกว่าลูกอะไรนะ จำไม่ได้แล้ว คล้ายๆ กับหมากกอกน้ำอ่ะ แต่ไม่ใช่หมากกอกน้ำนะ นั่นเขาเรียกหมากขี้หนู ปังกินเลย ไหนลื่นไหม สวดสวด พริกป่นฮะ เอาอ่ะ หวาน
ไหนก่อน
เก็บมาเลย เก็บมาใส่ในปุ้งอ่ะ เดี๋ยวมนเราจะเก็บไปต้มนะคะ ถ้าเอาไปต้มแล้วก็เอาไปลองได้ นะครับ ผมจะไปฮะ อาจารย์หยิบออกมานะ เอาถังอ่ะ นี่ดึงปอกมาปากว่า
แล้วอะ
ปอกว่า
မႃးၵိၼ်ၼူၼ်း မၼ်းၶႅမ်ႉၸဵမ်ဢႃႈ။ ၶႂ်ႈၵိၼ် ၶႂ်ႈၸဵမ်ၼႃႇ။
แล้วก็บิดานั่นเขาก็จะมากั่นเป็นน้ำก็ได้นะครับ น้ำผลไม้ป่า น้ำจะออกสีแดงแป๊ดเลย เขาต้องไปตำ ตำ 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 ตำเสร็จแล้วก็ไปบีบเอาน้ำมันอ่ะ บีบเอาน้ำแล้วก็ไปตั้งไฟ แล้วก็เคี้ยว เคี้ยวจนกว่ามันได้ที่นะ เผ็ด <laughs> มากินนะลูก กินน้ำกันมา อ้ำ อ้ำ น้องส้ม น้องส้มไหมจ๊ะ เดี๋ยวนะ จ้ำเกลือนะ จ้ำเกลือ อย่าจ้ำเยอะ เฮ้ย อะไรที่ไหนอะ มันจะมูมู กองนี่ มันเป็นไหนมู
หา เป็นไหนมู แดด แดดท้อง
เอาแดดสองกล้องอ่ะ
เอาไว้นะ ၼႆႉ ၶူပ်းတင်းမူတ်း။
หวานน่ะ มันคิดดูนั่นน่ะ จะหาลูกใหญ่นั่น ก็หัวใหญ่นั่นเลย หัวใหญ่ ต้องเอาไปล้างก่อน โอ้ ถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ย หาเก็บขายตามโรงงานได้เลยนะครับ เยอะแยะเลย ดูสิ
นี่นะ
โอ้ เพียบ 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 ต้นใหญ่มากเลยนะฮะ
มีตั้งหลายต้น
เขาจะเอาแบบลูกใหญ่อย่างเดียวนะ เราจะเอาไปต้มแล้วก็ไปลอง เลยบัง เอาใส่เลย ใส่นี่นำ โอ้ เยอะมาก คือปกติแล้วไม่ต้องล้างก็เลยนะครับ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าไม่มีดินมากมายนะ ก็อย่างเงี้ย ไปไร่ไปการอย่างเงี้ย เราก็จะกลับอย่างเงี้ยเลย เปลือกมันจะฝาดนิดนึง จะหวานๆ เปรี้ยวๆ ฝาดๆ นะครับ ถ้าเป็นตามโรงงานนะ เขาจะไปขายนะ ลูกละบาทอะไรเงี้ย เมืองไทยก็มีขายอยู่ แต่ว่าอยู่ตามร้านไทยใหญ่เงี้ยมีนะครับ อันนี้เขาชื่อหมากขี้หนู แต่ที่เวลาเขาขายเขาก็จะคัดแบบลูกสวยๆ ไปนะครับ เยอะแยะ ที่บางที่ก็ลูกใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับ นี่ต้นมันสูงมาก ต้นหมากขี้หนู ใช่ ก็มาเดี๋ยวมือตำใส่ผักกาดแทนก่อนนั่นแหละ เพราะว่าวันนั้นมนตำใส่อันนี้แล้วมนไม่ได้ไปถ่ายให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไง ต้นมัน ดูดิ เยอะ ตามพื้นน่ะ เป็นหมากขี้หนูหมดเลยครับ โอ้ย ช่วงนี้ก็ไปในเมืองก็ไม่ได้นะคะพี่น้อง เพราะว่าเขาบอกว่ามีคนติดโรคมาจากเมืองประเทศอะไรก็ไม่รู้ แล้วเขาก็ห้ามไปในเมืองกัน แล้วมนก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้พี่น้องดูนะคะ ต้องทำคลิปไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปได้ เขาให้อนุญาตไปตอนไหน มนก็ค่อยไปค่ะ ค่อยไปลงนะครับ ขอโทษขออภัยแฟนคลับทุกคนเลยนะครับ โอ้ย กอง สวัสดีครับบ้าง สวัสดีค่ะกันทุกคนนะ เมื่อกี้ลืมบอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้กอง สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน <laughs> มันเผ็ดอะ ชิดชาดชิดชาดอยู่นะ กลับบ้านกันไป ป้อนั่น พิมพ์น้ำแปดเหรียญนะกองเนี่ย จำตีในกองก็ดูยาวด้วยนะ
กำอิ่มดิ
เหลียวเมื่อกี้นั่นพูดเนอะ อู้ ดูดิ แถวนี้ตรงนี้ก็เยอะแยะเลย ตรงนี้ก็เป็นหมากขี้หนูหมดเลยครับพี่น้อง ดูสิ คือมันเยอะกินไม่หมดนี่ไง เราก็เลือกกินที่ บางคนเขาก็เอาไปต้มไปดองไว้ บางคนเอาไปฝังดินไว้กิน ถ้ามันหมดหน้ามันนะคะ วัวควายก็ชอบนะฮะ ไหน มังกรเอ้ย ใจ ไหนดูดิ โอเค กลับบ้านกันแล้วครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือการผลไม้ป่านะครับ บ้านโมนนะครับ สมมุติว่าเอาไปทำกับข้าวก็ได้ เอาไปทำเป็นแบบว่าเปรี้ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย สมมุติว่าบางคน ทำผักกาดจ้อก็ได้นะคะ โอเคครับพี่น้อง ไป เรากลับบ้านกันเนาะ กะว่าปัง
ขึ้นไปนะ ลูกไว้ทำแก้มมาถึงถ่ายรูปทำไม
ทำถ่ายรูปละ กะ เมือเลย
เกินไปเต้นละ
แต่ละเมือใส่ในทางเมืองเมืองน่ะ
เปิดปังเขาก็เถอะ